สวัสดีครับพี่น้องชาวตรังครับ ผู้ว่ามาแล้วเสาร์นี้ปลายเดือน ตุลาคมครับสิบสามสัปดาห์ผมมารับราชการที่จังหวัดตรังนะครับ มาสัปดาห์นี้ฝนฟ้า ยังตก เป็นระยะระยะอยู่สองในสามของพื้นที่จังหวัดตรังครับ ระยะนี้มาถึงกระบี่พังงาแล้ว กระบี่บางส่วนเริ่มท่วม ในสองวันก่อนผมเชิญ ประชุม ที่จะดูแลการ บริหารจัดการ การเตรียมการนะครับ ในระดับพื้นที่ในอำเภอกับอบต.และองค์กรปกครองท้องถิ่น ได้มีการเตรียมการ หน่วยการปกครองท้องถิ่นใดก็ของท่านนะครับ เรื่องเกี่ยวกับข้าวสารอาหารแห้งเรื่องเกี่ยวกับ การช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้น เราก็แบ่งเป็นสามจุดครับ ท่วมซ้ำซาก ท่วมฉับพลันแล้วก็จุดที่มีความเสี่ยงเรื่องดินโคลนถล่มครับอันนี้ก็ประชุมมาตั้งแต่กันยายนครับ แล้วก็ตุลาคมก็มีการซักซ้อม เมื่อสองวันก่อนผมเชิญทางเทศบาลทางทางหลวงทางหลวงชนบท ทางอำเภอเมืองมา แล้วก็ชลประทานนะครับมาเกี่ยวกับรอบๆทับเที่ยงครับ รอบๆทับเที่ยงก็ ทางเทศบาลโดยทาง ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของท่านนายกก็ได้เตรียมไว้พร้อมนะครับ ก็เตรียมไว้พร้อมจุดเสี่ยง ห้าหก จุด จุดไหนที่ซ้ำซาก แล้วก็จุดไหนที่ จะช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรครับเครื่องสูบน้ำ รถดับเพลิง ไดรเวอร์เครื่องดำเนินการเกี่ยวกับน้ำทั้งหมดก็ทำเป็นผังครับ อันนี้ก็ทำเป็นตารางเลยผมให้ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยทำเป็นตารางเลยนะครับ ว่าเราจะใช้อุปกรณ์รถยนต์อเนกประสงค์รถบรรทุกน้ำ รถปิกอัพรถเทรลเลอร์ รถแบ็คโฮรถเครน ใครเป็นผู้รับผิดชอบที่ไหนจะหยิบยืมมาใช้จุดใดเรามีการเตรียมการถึงขั้นนี้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับ การช่วยเหลือในจุดต่างๆทางเทศบาลก็ ก็เตรียมไว้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็จะดูจุดเสี่ยงต่างๆที่ท่วมมากก็ที่ท่าปาบตอนนี้เรากำลังทำท่อนะครับเสร็จไปแล้วสี่สิบห้าเมตร เสียดายอย่างเดียวที่ผมกลับเรียนไปคืองบประมาณมา มาช้าไปนิดหนึ่งนะครับมาเช่นเพราะเป็นงบพิเศษครับ จุดที่ บ้านควรนะครับ อยู่ที่ วัดควนขัน ตรงนี้ก็มีความเสี่ยงแล้วก็มีการทำระบายน้ำอะไรต้องแค่เป็นระบบครับท่านครับผมก็อยากจะให้ ช่วยกันในทุกส่วน ก็ก็ได้ตกลงกันไปแล้วนะครับว่าใครต้องทำอะไรนะครับ พี่น้องครับฝนฟ้าเช่นนี้เราประมาทไม่ได้ภาคกลางภาคอีสานและภาคเหนือนะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นข่าวทุกวันนะครับ เราประมาทไม่ได้ เดี๋ยววันพุธพฤหัสหน้านี่ผมจะไปที่หมู่เจ็ดน้ำผุด ไปดูการเตรียมการของประชาชนในการเฝ้าระวัง อุทกภัยนะครับเขามีการจัดตั้งประชาชนแบบมีส่วนร่วมครับ คิดว่าคงจะดูแลเยียวยาได้ครับตอนนี้ ทางทะเลก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ก็ เฝ้าระวังการงดออกจากฝั่ง การเดินเรือต่างๆก็ของงดไปก่อนนะครับ เมื่อท้องทะเลสงบแล้วการท่องเที่ยวเราก็ จะมาเยือนตอนนั้นละเราคงจะได้ มีรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นกอบเป็นกำครับ น้ำท่วมภาคกลาง ภาคอีสาน ตอนนี้ก็บางส่วนลดลงนะครับถ้าฝนไม่ลงมาเนี่ยบางส่วนลดลง ที่อุบลราชธานีบังเอิญผมเคยรับราชการอยู่ที่นั่น น้ำมูลแม่น้ำชีแม่น้ำโขงครับมารวมกันที่แถวโขงเจียมอำเภอโขงเจียมตอนนี้เขาก็เตรียมการ ครับว่าใครจะมาก่อนมูลมาก่อนสักสามวันชีจะมาแล้วก็ จะแก้ปัญหาจะอพยพราษฎรอย่างไรของเราก็ผมก็ให้ซ้อมเช่นเดียวกันนะครับตรงไหนจะไปอพยพไปไหนอย่างไรครับ เราคิดว่า เมื่อปีที่แล้วเรามีการท่วมนองเขาเรียกท่วมนอง ที่นี่เขาเรียกท่วมนอง ครับก็ฝนตกลงมามากโอ่งของเราคือลำน้ำตรังนี่ ปริมาตรนะพื้นที่รับ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำเปลี่ยนนี่เจ็ดร้อยสิบเจ็ดตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่กว้างเกินไปนักเอาเป็นว่าถ้าน้ำจากทุ่งสงไม่บ่ามาเขาบรรทัดไม่ลงมาอย่างรวดเร็วนะครับน้ำจากพัทลุงครับเราจะรับได้ ตกเกินห้าสิบมิลลิเมตรติดต่อกันสามวันเราจะมีความเสี่ยงผมเรียนท่านนะครับขณะนี้เนี่ย จุดวัดน้ำของเราแม่น้ำตรังที่นาตาล่วงที่วัดไพรสนเนี่ยยังต่ำกว่า ระดับที่ยังวิกฤตอยู่สามเมตรครึ่งครับ ที่นาตรงสามเมตรครึ่งนะครับแม่น้ำตรังของที่คลองปะเหลียนนี่อยู่ที่บ้านลำแคลงนี่ ต่ำกว่าจุดวิกฤตอยู่สองเมตรเก้าสิบเซนครับ และที่เทศบาลย่านตาขาวต่ำกว่าจุดวิกฤตอยู่สามเมตรหกสิบนะครับตัวเลขเช่นนี้นะครับทางชลประทานก็ส่งมาให้ผมทราบทุกวันครับทราบทุกวันเป็นแฟกซ์เป็นรายงานมานะครับเมื่อวานในการวันซืนในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ก็ได้กำชับชลประทานแล้วว่าถ้าวิกฤตอย่างไรเตรียมการอย่างไรนะครับเราจะดูแลได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงครับระดับน้ำที่ อ่างเก็บน้ำคลองท่างิ้วที่ ตำบลท่างิ้วอำเภอห้วยยอดก็ยังจุได้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ยังรับน้ำได้อีกครับยังรับน้ำได้อีก ปริมาณน้ำฝน คิดในเชิงตรรกะเนี่ย ผมก็ดูตัวเลขทุกวันทางป้องกันบรรเทาสาธารณภัยรายงานมาทุกวัน สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกเฉลี่ยเนี่ยสองหนึ่งสองแปดมิลลิเมตร ขณะนี้เนี่ยจนถึงวันที่ยี่สิบ ห้าตุลาคมเนี่ยครับตัวเลขที่เขารวมได้เนี่ย หนึ่งห้าสี่สอง หนึ่งห้าสี่สองยังห่างจากมาตรฐานกลางอยู่ ห้าร้อย กว่าๆเพราะฉะนั้นในช่วงสองเดือนนี้ มีสองในครับตกหนักมาก เพื่อใกล้มาตรฐานตัวเลขกลางกับอีกในหนึ่งปีนี้ฝนจะตกน้อยลงแต่เราก็เชื่อว่าฝนจะตกมากนะครับตามคำ ชี้แจงของอุตุนิยมวิทยาครับอันนี้พี่น้องก็ผมเรียนเตือนพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การข่าวสารเนี่ยโปรดรับฟังนะครับ เป้าของเราจะต้องไม่มีผู้สูญเสียชีวิตนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวเลนะครับก็ขอเรียนฝากย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ในเขตเทศบาลในเขตรอบนอกเราเตรียมสำหรับการแจก ข้าวสารอาหารแห้งไว้แปดร้อยชุดแล้วนะครับพร้อมจะเคลื่อนที่ออก ทางอำเภอต่างๆก็พร้อมจะรายงานทันทีนะครับครับ ผมพูดเรื่องฝนฟ้าอุทกภัย ทางอีสานก็หนาวแล้วนะครับระหว่างน้ำท่วมนั้นก็หนาวแล้วครับบ้านเรานี่ยังโชคดีหลายประการ ครับของเราก็ลง ทั่วๆไปนะครับเอาละครับช่วงนี้ผมขอพักสักนิดหนึ่งเดี๋ยวสักครู่มาพบกันใหม่ครับ